น่าจะเน่นะน่าจะเน่ทักมาก่อนน่าจะเน่ทักมาคุยเรื่อง MV ก่อนว่าแบบอยากให้ไปเป็นพระเอก MV ให้แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยค่อยมีโอกาสได้ไปคุยกับไบร์ทเรียกว่าเดี๋ยวไปเล่น MV ให้ ก็แค่บอกว่ามึงรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวกูต้องไปเล่น MV ให้เน่
แล้ว
แล้วเขาตอบมาว่าไง
กูบอกรอชมรอชม
ไหมแบบว่าเราต้องเล่นไปเล่นเป็นแฟนเนเน่
เออข้างรักอ่ะ
อ๋อบอกครับมันก็บอกว่างานเป็นงานเพื่อน
อะไร
หรือต้องถามเพื่อนไหมว่า
ข้างรักแบบไหน
งานเป็นงานเพื่อน
แล้วพอพูดอย่างนี้เรายังไงบ้างเรา
ไปถาม
ต้องได้แค่ไหน
เออ
หรือเขาแจ้งให้ทราบว่านี่คือ limit นะ
ไม่เราก็มีการขออนุญาตก่อนแล้วครับผม
อ๋อ ขอเพื่อนเหรอ
ไม่เพราะว่าตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องถ่ายแล้วพอมันถึงใกล้วันถ่ายเงี้ยเราก็มีไลน์ไปคุยก็บอกพรุ่งนี้กูขออนุญาตนะ อะไรอย่างนี้
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องขออนุญาต
และครับที่ตอบมา
อะไรนะ
ทำไมเราต้องขออนุญาตขนาดนั้น
ไม่เพราะเราต้องไปสวมบทบาทเป็นแฟนเขาไงครับผมแล้วคือ เขาเรียกว่าอะไรการกระทำระหว่างคนธรรมดากับแฟนเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันเลย
แล้วได้ปรึกษาเขาไหมล่ะ
แล้วมีถามเขาไหมว่าการ
อะไรนะ
ต้องเป็น
เป็นแฟนเขาต้องทำยังไง
เออ
ไม่ครับผม
เอ้ย
เพราะอันนี้เราไปเล่นเป็นตัวเองไงครับผม
อ๋อ
ถามที่ไปเป็นพระเอก MV เขาคือยังไง
เนเน
MV
่
All to Myself
เออ
ใช่ครับผมก็ นั่นแหละอย่างที่คนได้เห็นกัน เฉลยแล้ว
เขาเขาปิดนานมากว่าแบบพระเอกใครนู่นนี่นั่น
ก็นั่นแหละครับผมก็ ไม่รู้จะปิดทำไมเหมือนกัน
เออ
การติดต่อมาคือเนเน่ติดต่อหรือว่า
เขาให้คนข้างๆเออ
เพื่อนเราติดต่อมา
ผมขอนึกก่อนนะตอนนั้น น่าจะเน่นะน่าจะเน่ทักมาก่อนน่าจะเน่ทักมาคุยเรื่อง MV ก่อนว่าแบบอยากให้ไปเป็นพระเอก MV ให้แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยค่อยมีโอกาสได้ไปคุยกับไบร์ทเรียกว่าเดี๋ยวไปเล่น MV ให้
อ๋อแสดงว่าเพื่อนเราก็มีส่วนรับรู้
ใช่ครับผม
แล้วตอนที่คุยกับไบร์ทเราได้ถามอะไรยังไงหรือว่าคุยยังไง
ก็แค่บอกว่ามึงรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวกูต้องไปเล่น MV ให้เน่
แล้วเขาตอบมาว่าไง
กูบอกรอชมรอชม
เออ
แล้วเรามีถามไหมว่าทำไม
มันไม่เล่นเอง
มึงไม่เล่นเอง
เออ
เอาไม่ได้สนิทกันขนาดที่
เออ
ใช่ใช่ใช่
ถามเขาว่าทำไมเขาไม่เล่นเองหรือยังไงอย่างเงี้ย
เอาไม่ได้ถามครับผมก็เห็นว่าเนเน่เลือกเราก็โอเคได้
เอา
แล้วตอนที่คุยกับเน่เขาให้ concept เป็นยังไงบ้างทำไมต้องเป็นกลัฟต้องมาเลือกกลัฟ
เนเน่เขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราครับเขาอาจจะอยากเห็นอะไรมุมใหม่ๆและกันมุมใหม่ๆอะไรหลายๆอย่างในตัวเราเพราะมุมที่ผมได้เจอกับเน่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมแบบ boy เฮฮาครับผมเขาคงอยากเห็นมุม boy เนี้ยความเป็น boyfriend ตรงเนี้ย มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นเขาเลยเอาผมไปเล่นด้วย
เพราะอย่างใน MV คือเราต้องเล่นเป็นแบบว่า
ใช่แล้วผมก็ไม่เคยเล่นในบทบาทที่แบบคลั่งรักแบบเป็นแบบ boyfriend แบบความรักหนุ่มสาวมากขนาดนี้ครับผมได้เล่นก็สนุกมากขอบคุณเนเน่มากด้วยที่เชิญไป
ไม่แล้วเราบอกเพื่อนเราไหมอะว่าเราต้องเล่นไปเล่นเป็นแฟนเนเน่
ข้างรักอ่ะ
อ๋อบอกครับมันก็บอกว่างานเป็นงานเพื่อน
อะไร
หรือต้องถามเพื่อนไหมว่า
ข้างรักแบบไหน
งานเป็นงานเพื่อน
แล้วพอพูดอย่างนี้เรายังไงบ้างเราต้องได้แค่ไหน
เออ
หรือเขาแจ้งให้ทราบว่านี่คือ limit นะ
ไม่เราก็มีการขออนุญาตก่อนแล้วครับผม
อ๋อ ขอเพื่อนเหรอ
ไม่เพราะว่าตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องถ่ายแล้วพอมันถึงใกล้วันถ่ายเงี้ยเราก็มีไลน์ไปคุยก็บอกพรุ่งนี้กูขออนุญาตนะ อะไรอย่างนี้
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องขออนุญาต
และครับที่ตอบมา
อะไรนะ
ทำไมเราต้องขออนุญาตขนาดนั้น
ไม่เพราะเราต้องไปสวมบทบาทเป็นแฟนเขาไงครับผมแล้วคือ เขาเรียกว่าอะไรการกระทำระหว่างคนธรรมดากับแฟนเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันเลย
แล้วได้ปรึกษาเขาไหมล่ะ
เออแล้วมีถามเขาไหมว่าเออการ
อะไรนะ
ต้องเป็น
เป็นแฟนเขาต้องทำยังไง
เออ
ไม่ครับผม
เอ้ย
เพราะอันนี้เราไปเล่นเป็นตัวเองครับ
อ๋
อ่
แล้ว
อ
า
พอเขารู้ว่าเราต้องเล่นอย่างนี้เขาตามไปให้กำลังใจเราไหมหรือว่าเขาตามไปให้กำลังใจใครในกองไหมอะไรอย่างนี้
อุ๊ย
ไม่ก็แค่มีสู้ๆ
เอาแค่นั้นเลย
แค่นั้นก็ตามสไตล์อยู่แล้วครับผมเด็กผู้ชายบอยๆครับ
แต่ทำไมกลัฟถึงต้องเลือกบอกว่าเออต้องแจ้งไบร์ทก่อนว่าเออเราจะไปเล่น
ไม่ก็คือเราเกรงใจไงครับผมคือด้วยความที่ถ้าพูดจริงๆเขาก็เป็นแฟนกัน
อุ้ยเขาเป็นแฟนกันเหรอ
ว้าย
เนี่ย
ตายแล้ว
ผมเลยไม่อยากพูดอะไรเยอะไงครับ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วพูด
ไม่ใช่เขาบอกแล้ว
นั่นแหละ
ได้พูดได้พูดได้พูด
ว่าเขาเป็นแฟนกัน
นั่นแหละครับผมแล้วคือเหมือนกับว่าพอเราทราบว่าเขาเป็นแฟนกันเนี่ยการที่เราจะไปเล่นมันก็
เออเออ
เลยมีความรู้สึกนิดนึงเราก็เลยรู้สึกว่าเราทักไปขออนุญาตกันดีกว่าเพื่อความสบายใจของตัวเราแล้วก็เพื่อความสบายใจของตัวเขาด้วย
อ่า
อ่ะแล้วตอนที่ถ่ายทำเขาไปที่กองไหมหรือว่า
แต่พอ
ไม่ได้ไปครับ
เอาหนูไปเฝ้า
ไม่ได้ไปแต่ก็มีส่งข้อความสู้ๆอะไร
เออ
เอ
อย่างนี้
แล้ว
อ
แล้วเขาได้ดู
เขาเห็น MV แล้วเขาว่าไงมั่ง
เออ
อะไรนะ
ตอนเขาเห็น MV แล้วเขาว่ายังไงมั่งข้างรักได้เท่าเขาหรือเปล่า
เห็น MV ว่าไง
ไม่น่าเท่าครับ
วะ
ยังไงยังไงมันไม่เข้ายัง
ไม่รู้ อะไรเลยผมไม่รู้อะไรเลย
เราไปรู้เห็นอะไรทำไมเราถึงบอกว่าไม่เท่า
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
แหมเหงื่อตกแล้ว
กราฟถ้ากราฟไม่เลิกรักพี่ว่ามันเข้าอยู่แต่
เออ
เราเลิก
ตอนเนี้ย มันดูเลิกลากกราฟ
ทำไมอ่ะทำไม
เออ
เราสัมเรื่องของเราไป
เออ กราฟเหงื่อแตกมาก
ก็นี่เรื่องของกราฟไง
กราฟเรือแต่
เออ
นี่เรื่องของกราฟล้วนๆเลย
เนี่ย
เนี่ย
พิรุธเต็มเต็มเลย
เสียอาการเสียอาการนั่นแหละครับ
อ่ะพอ เขาเห็นในตัวใน
อยาก
MV แล้วเขาให้ความคิดเห็นยังไงบ้างถามว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างวะเล่นเออ
ก็มีคุยก็แค่ตอนถ่ายทำอะไรแค่นี้ก็มีถ่ายรูปเซลฟี่ส่งไปให้ดู
เออ
อ่า
แค่นั้น
แล้วมีคุยกับเนเน่ไหมว่าต้องตั้งรักแบบไหนถึงจะดูเหมือนจริง
ข้างรักแบบไหนเหรอ เนเน่บีบมาแค่ว่า ทำอะไรก็ได้ที่คนปกติเขาทำ
เอา
ที่คนรักปกติเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
คนปกติเขาทำกัน
จริงเหรอ
คือเนเน่เขาอยากให้มันมีความ real ใน MV แล้วกันคือเขาไม่ได้อยากให้มันมีความเป็นละครหรือความเป็นซีรีส์
อ่า
เออเออ
มากแบบที่มันอาจจะมีการแบบ
แสดงมา
บางจังหวะที่มันอาจจะไม่ได้ real มากอะไรเงี้ยคือเนเน่ไม่อยากได้ตรงนั้นเราก็แค่แบบใส่ความ real ใส่ความเป็นตัวเองใส่ในสิ่งที่ เราทำในชีวิตประจำวันแล้วกัน
แปลว่าจริงๆไอใน MV คือเป็นความคลั่งรักของเราไม่ใช่ความคลั่งรักในแบบที่เน่เขาไอ้นี่
ก็ใช่ครับเพราะว่าเนเน่เขาก็ไม่ได้อยากให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองด้วยเนเน่ก็อยากจะให้เราเนี่ยถ่ายทอดบทบาทตรงเนี้ยด้วยความที่ออกมาเป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วก็สามารถอินไปกับบทบาทคนอื่นสามารถอินได้ด้วย
พี่ถามจริงๆตอนถ่ายทำเก่งไหม มองหน้าเนเน่แล้วเหมือนมีหน้าใครซ้อนมาหรือว่ายังไง
เก่งไหมเหรอ ไม่นะเพราะว่าก่อนถ่ายเราก็มีเหมือนมาเวิร์กช็อปกันแป๊บหนึ่งก่อนด้วยครับผมเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมเพิ่มไปในตัวมันก็เลย
อ่า
ทำงานครับมันก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เออ
เดี๋ยวนะแต่ความสนิทของกลัฟกับเนเน่คือมันในระดับไหน
ก็เพื่อนครับ
คือเราสนิทกันอยู่แล้วคุ้นเคยอยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไง
คือยังไง ก็มารู้จักตอนที่หลังจากเขารู้จักกับเพื่อนผมได้แล้วผมใช
แล้วพอเรารู้จักอย่างนี้เราได้กินเค้กทุเรียนเขาไหมครับ
่
ได้กินไหมเค้กในตำนานเลยนะ
ได้กินแค่ วันนู้นนะวันที่เขาเอาเค้กไป Happy Birthday เพื่อนเพื่อน
เอาเหรอ
เพื่อนเพื่อนๆ
เออ
ผมก็ได้อานิสงส์กินไปด้วยในวันนั้นแค่นั้น
คือเอาไป birthday เพื่อนเราอย่างเงี้ย
เอาวันนั้นเป็นวันเกิดอูกับก้อน สองคนเป็นเพื่อนในแก๊งครับผมแล้วเหมือน
เออ
เนเน่ก็เอาเค้กไป Happy Birthday ด้วยเราก็ได้อานิสงส์จากวันนั้นในการกินเค้กด้วย
ชอบตรงที่ใช้คำว่าอานิสงส์
การเป็นพระเอก MV ของเราไม่มีสิทธิพิเศษในการได้เค้กหรอ
เอาไม่ <laughs> ต่อคิวเหมือนกันต่อคิวเหมือนทุกคน
ต่อคิว
อ่ะต้องคิวเหมือนกัน
เราเป็นพระเอก MV เรายังต้องต่อคิวเลยเหรอแต่นั่นเขาได้ก่อนเลยนะ
ต่อคิวต่อคิวทุกคน ครับผมอันนั้นเขาได้สิทธิพิเศษเราเลยใช้คำว่าเราได้อานิสงส์ไงครับ
อ๋อ
ได้อานิสงส์จากวันนั้นมา
เออมีอะไรจะฝากเนเน่ว่าเราก็อยากจะชิมเป็นชิ้นเป็นอันบ้างอย่างเงี้ย
ก็ดีครับต่อไปปังๆครับเค้กๆปังๆต่อไป ว่างๆถ้าได้คิวเมื่อไหร่จะไปอุดหนุนครับ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มีการฟัง